สวัสดีครับ ยินดีรับสู่เกม War Thunder นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการจมเรือไวๆเนี่ย เราทำกันยังไง ก็โหมดเรือเนี่ยมันจะมี component มีส่วนประกอบในเรือเหมือนกับโหมดรถถังเลย มีเป็นโมเดลแบบนี้ คือถ้าเกิดเรายิงโดนจุดอ่อนหรือว่ารังกระสุนเนี่ย เราก็สามารถจมเรือได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งรังกระสุนของเรือเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ด้านหน้ากับด้านหลังเรือนะครับ ก็จะมีบางลำที่มีรังกระสุนอยู่ตรงกลาง เพราะงั้นเวลาเรายิงเรือศัตรูเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ยิงที่ด้านหน้าเรือ หรือไม่ก็ด้านหลังเรือนะครับ เพื่อที่โอกาสโดนรังกระสุนจะได้มากขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถ one shot เรือศัตรูได้ในการยิงแค่ครั้งเดียว เวลารังกระสุนระเบิดเนี่ย ถ้าเป็นในโหมด Realistic Battle เนี่ย ที่ไม่ใช่ Arcade ส่วนมากก็จะยิงแค่นัดเดียวแล้วก็จมเรือได้เลย แต่ใน Arcade เนี่ยบางทีรังกระสุนระเบิดแล้วมันก็ยังไม่สามารถจมเรือได้ในครั้งเดียว แต่ว่าเวลารังกระสุนระเบิดทีเนี่ย พวกลูกเรือก็จะหายไปเยอะมาก ก็ทำให้เรือสามารถจมได้ง่ายขึ้น เพราะงั้นเวลายิงเรือก็พยายามเล็งรังกระสุนไว้ เราจะได้จมเรือศัตรูได้ง่ายๆนะครับ โอเค วิธีการจมเรือไวๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ